อ้าวโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะมา รีวิวตัว Super Arzen นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับ ไฟล์ที่ทุกคนได้ไปก็จะเป็นไฟล์นี้นะ OBS นะครับนี่นะ ที่การใช้นะครับก็คลิกขวา run admin นะครับ เปลี่ยนที่ไวรัสให้เรียบร้อยนะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่คีย์ไปได้เลย นี่นะครับ ตัวนี้รันในเกมเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ส่วน Data นี่ก็จะเป็นคีย์ของเราที่เราใส่ไปนะครับ อิมกูก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับนี่นะเราก็จะได้มาหน้านี้นะครับ นี่นะครับวิธีการใช้ก็ให้อ่านตรงนี้นะ เรื่องแบบว่าโหมดไหนดีแบบใช้ประมาณไหนนะครับ ก็เราก็ศึกษาจากตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับวิธีการใช้ ถ้าเราอยากใช้ฟังก์ชันไหนนะครับ เราก็กดคลิกไปที่ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมแต่ละฟังก์ชันนี้นะครับ5ฟังก์ชันนะครับ มีให้เลือกนะ ถ้าเราอยากใช้นะครับ เราก็กดมา training แล้วก็กดคำว่า start นะครับ แล้วหน้าต่าง CMD มันก็จะเด้งมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ รันในเกมเท่านั้นนะครับ พอมันหายไปเราก็สามารถเล่นได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ที่ผมอัดไว้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
They fucking with slick.
เฮ้ย beat นี้สลีกับเมดูซ่าทำนะเนี่ยสลีกับเมดูซ่าทำนะเว้ย beat เนี้ยกูไม่ได้ขโมยมานะเว้ยบาสกูไม่ได้ขโมยมานะเว้ยไอ้เหี้ย มึงอย่าขโมยเยอะสงสารเขามั่ง กะจะกดเด็กแต่เกมพลิกเสือกโดนเด็กกดทุกเพลงมึงแรปแต่เรื่องสลัมไอสัตว์สงสัยจะเก็บกดมึงเรียกลูกพี่วันมิวมึงมาด้วยเลยกูจะได้เก็บหมดหลังจากได้ฟังเพลงนี้กูรับประกันว่าพวกมึงจิตตกคนอื่นดมเป็นกรัมแต่ไอระยำนี่ดมเป็นขีดคนอื่นเขาเก่งเรื่องคำแต่ไอเฮียนี่แม่งเก่งขโมย beat ถ้ามึงยังไม่หยุดนะบาสกูยังไม่หมดกูมีอีกอย่างเจราชาใต้ดินไอสัตว์ลูกก้าวกูบินเหมือนมีปีกโดนเพื่อนตัวเองปล้นสร้อยแก๊งมึงแตกหมดแล้วมั้งวันๆมึงก็นั่งเคี้ยวแต่หนมฟันมึงแตกหมดแล้วมั้งไอเฮียรูบิทก็ชอบเสือกแม่งแดกแต่ของหวานทั้งนั้นกูบอกแล้วบาสไม่ได้เล่นกับกูมึงก็รู้อยู่ว่ากูใส่ไม่ยั้งโนบิตะเฮียอะไรวะไว้ผมทรงรากไซเพลงก็ขโมยเข้ามาไอสัตว์มึงแม่งไม่เช็คเลยภาพใครอยากจ้างน้องกูไปยิงชิบหายไอสัตว์แต่กูต้องห้ามใจแรปอังกฤษมึงฟังไม่ออกไอสัตว์กูเลยต้องพากไทยไอสัตว์กูตัวคนเดียวพวกมึงรุมกันทั้งวงการในบาสมึงใจเย็นๆมึงไม่เคยทำใครเจ็บเลยสักงานกูรอมึงปล่อยเพลงนี้ตั้งแต่2 ปีก่อนกูรอมาตั้งนานเมื่อไหร่มึงจะเลิกท่องอาขยานบน beat ไอสัตว์กูรำคาญมึงเข้าไปเปิดแบรนโดแต่พี่กับเพื่อนมึงโดนแทงแต่ว่าไอ้บาสมันไม่แก้หรอกมันไม่ใช่คนหัวรุนแรงมันมิวบอกว่ากูหลุดแต่แม่งเป็นคนพากูตบแซนกูเห็นนะเจเพื่อนกระปุกใหญ่เลยอยู่โรงแรมถึงกูจะเคยโดนเตะแต่โดนปล้นสร้อยกูไม่เคยเอ็กโอมทำเพลงดิกูแต่มันยังขอตังแม่อยู่เลยเมื่อปืนจ่อหัวพี่สาวตัวเองจำได้หรือเปล่าเอ่ยเรื่องเฮียพวกมึงโคตรเยอะไอสัตว์อย่าให้กูกล่าวเลยถ้ากูโอนเงินให้น้องมึงได้ไปอยู่ในข่าวเลยไอโอมจูบเมียไอซองถ้ามีคนรู้นี่เฉาเลยกูได้สาวใหม่จากชลบุรีไอสัตว์อย่างขาวเลยถ้ารู้ปืนกูใส่ได้กี่นัดไอสัตว์เดี๋ยวหนาวเลย ใจเย็นๆนะบาสเดี๋ยวสกอร์มันจะขาดแฟนคลับเขาบอกว่า 1-0 เพลงนี้ 2-0 นะครับมึงจะยังไงไม่ทราบแต่เดินระวังดีๆนะบาสกูขอพรให้มึงพลาดผ่านมาทาง UDT นะบาสด่าว่ากูหลุดไม่ดูตัวเองเลยไอ้เฮียถ้ากูโอนเงินให้ไอ้เกมพวกมึงจะซวยกันเอานะเนี่ยไอ้บาสมึงไม่ได้แข่งมึงเดินเบาๆหน่อยน้องชายบิ๊กเบสโดนเล่นค้างงานศพไอ้บาสปล่อยน้องอาย เดี๋ยวก็แรปเรื่องจมูกขาว เดี๋ยวมึงก็แรปเรื่องตูดสาว มึงด่าคนอื่นว่าลุยแป๊ะแต่ไอสัตว์มึงนั่งแค่ผงขาว คุย คิดว่ากูไม่รู้เหรอไอ้เหี้ย มึงเคี้ยวหนมจนคางเบี้ยวหมดแล้วนะยัดแม่ เคดมเข้าไปเหี้ยจมูกมึงไม่ได้กลิ่นแล้วมั้งนะไอสัตว์โควิดก็ไม่ได้เป็นนะกูว่า ไอสัตว์ไม่ได้กลิ่นเฉยเลย
Hey, turn me up, bro. Alright, G, let's go. Yeah. Yeah. ไอ้บอกกูเคารพกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดเราก็เป็นแบงค์รู I was on the block in the band แม่งกินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah เมาแล้วก็นอนพวกกูไม่ได้หักโหมรักสุขภาพ I be smoking ผักคงดีไซน์ในเสื้อผ้าที่กูเอามาผสมสาวมึงอยู่กับกูอาจจะทำมึงสับสนเชื่อกูปรุงยามันก็เลยแรปแรชาติปีนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาไว้มาอาละวาด Go too hard คนเขาบอกว่าเกินคาดเช้าที่กลับมาจากที่เธอเคยเมินหน้ายืนยังใจซีซัน I don't wanna hear no reason เคยแม้แต่ที่จะคิดสัน I'm in the foreign ไม่ใช่นิสสันไอ้บอกทูเคารพกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah เอาเงินมามัดเราก็เป็นแบงค์รู I was on the block in the band ไม่กินแอลกอฮอล์ I'm trying to pour me a four yeah. Let me sip serve I don't fuck with แสงโสม yeah. I'm fucking with the baddest bitches in the city. I've been stacking bank เท้าปีหน้า making million. I'm a big gripper มึงแต่งตัวแค่พอเป็นพิธี I'm a big C but you don't know nothing about it. Spend a lot of money on clothes but I ain't gonna spend it on a hoe. มึงกำลังจะได้เป็นลูกคม เด็กๆร้องไห้ขี้มูกโป่ง Go back in the day กูต่ำตม Now we drip เวจนลื่นล้มไม่เคยลืมสักทีว่าคืนวันที่คืนคมยังมีแสงไฟให้ I can see ตอนมืดมนเธออาจต้องใช้เวลาเป็นปีถ้าหากจะลืมผมคนเคยบอกว่ากูไม่ดีตอนนี้มาชื่นชมกูมันผู้พัน เธอบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน I'm trying to fuck แต่แฟนมึงอยากจะตั้งครรภ์ yeah ฟังแบงค์ร้อย I'm trying to get this แบงค์พัน yeah.
พี่ชายนายเจล ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ โอ้ก็นึกว่าเธอมีใจที่ไหนได้เธอดันมีผัว ไอผมก็นั่งช้ำใจที่วัดรางบัว มาจากเพชรเกษมพวกผมมันมีตัวไอ้หนูท่อแบบมึงกูไม่รับเข้าเซ็กซี่ด็อกสมโนครัว ตอนนี้กูวุ่นวายอยู่ไม่มีเวลามาคุยกับมึงชีวิตกู on tour โอ้ baby หุ่น XD ทำผมไม่อยากคั่ว ผมคงต้องดูดนมคุณเพราะผมแพ้นมวัว คงต้องดูดนมคุณเพราะผมแพ้นมวัว ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้
เขาบอกครับซีนะมาอบอุ่นและมันแน่นปักหายากพวกผมอยากได้พวกผมก็ไม่ได้ทะลึ่งไม่ได้หมกมุ่นแต่ถ้าเธอเอาตัวมาลงทุนผมก็จัดให้กูไม่ขอโทษผัวเธอหรอกที่กูทับที่เธอบอกครับใจมันอยู่ยากมากกว่าครับที่เธอบอกโชคดีที่เจอกูเหมือนเธอ lucky พวกกูซดเธอสะบัดเหมือนกับผัดเมเย่อยู่ในคลับที่เราเต้นพวกผมเห็นกันแต่ครับซี ตัวเล็กนมใหญ่ตัวกระดกมือเธอยกลี สาวสวยๆนะเวลาอยู่ด้วยกันโคตรจะเซ็กซี่ บอกไปแล้วว่าขับใจมันอยู่ยากมากกว่าครับที่
ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบอ้าวเดี๋ยวปรากฏให้มิดต้องไม่สักนางแบบฮ่าฮ่า โซโหนิรันโทอยู่ในโซโหเฮาชีวิตกูสร้างเองอย่างกับโลโยเฮาปิ๊กปึกแบงพันอย่างกับฟาร์มเฮา <laughs> ทำพ่องตาย ไม่ต้องไปขอเงินพ่อออกไปเที่ยวเราสเปนเงินกระจาย Take a big sip กูใช้มิกกูไม่ซิปทีละนิดกูทริปเอาตาย ถ้า your bitch suck me dick let me play with the click chest to chest I don't fuck with 6ix9ine แล้วพวกกู big dog ไม่ใช่มากระปุกปิกมันก็พิทบู Mr. Worldwide.
ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากแต่อยากได้ ขับที่อยู่ได้ ขับใจอยู่ยาก ขับซีอบอุ่นมาก หายากเลยอยากได้
Oh man, you know the vibe. You know the fuck going on. Sexy dog business, baby. Lot of bitches, lot of hoes. Back in your home. Now at our homes, bitch. That loser. Suck our dick.
Check เอ้ย เอ้ยเอ้ย เพชรวิบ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 วับวับเพชรวิบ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 วับวับไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิกัดเพชรวิบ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 วับวับเพชรวิบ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 วับวับไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิกัดกูไม่ได้เอาเองกูมากรุงเทพมหานครไอ้สัตว์บ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ จังซี่มาน้องทอนไอ้เหี้ยกูเมาจัดบอกจังซี่มาน้องทอน ฮะจังซี่มาน้องทอนพวกกูเมาจัดบอกจังซี่มาน้องทอนไม่ใช่เคนลิกไอ้สัตว์พวกกูเคนน้อย อ่ะเคนน้อยร้อยลีลากูน่ะปล่อยของเหมือนลาบอยร้อยบาร์ไอ้สัตว์น้องมีร้อยยาอ่ะแล้วก็มียาคูด้วยอ่ะพวกมึงกูไม่อยากคุยด้วยอ่ะกูไม่อยากจะคุยด้วยพวกเคียนั่นกูไม่อยากคุยด้วยห่วย พวกแม่งห่วยห่วยพวกแม่งห่วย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  กูบอกให้มึงกลับบ้านไปอมควยให้กูบอกให้มึงกลับบ้านไปกินขนมถ้วย กูบอกแล้วนะฮะกูมาจากกรุงเทพเพชรวิบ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 วับวับเพชรวิบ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 วับวับไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิกัดเพชรวิบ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 วับวับเพชรวิบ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 วับวับไอ้สัตว์นี่พิษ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 ครับไอ้สัตว์เมียงถามเมียงรู้พิกัด